วันนี้จะพามากิน เฝอที่เขาเคลมว่าอร่อยที่สุดในกรุงเทพค่ะ กับร้านเฝออร่อย สาขาบางนา ถ้ามาจากแยกบางนาเลี้ยวซ้ายมาอยู่ในโครงการ For Your Park ก่อนถึงเซ็นทรัลบางนานะคะ ร้านไม่ใหญ่มากบรรยากาศอบอุ่นค่ะ เมนูมีให้เลือกเยอะมากๆ นอกจากเฝอแล้วยังมีเมนูเนื้ออื่นๆ ให้ชิมอีกด้วย เมนูแรกค่ะ เนื้อห่อใบชะพลู เนื้อกับใบชะพลูเข้ากันได้ดีจนน่าตกใจ ปากหม้อยวน แป้งหนานุ่มไส้แน่น อร่อย จานหลักก็ต้องเป็นเฝอเนื้อน่องลายค่ะ น้ำซุปกระดูกวัวเชงเชงเนื้อน่องลายนุ่มกรึบอร่อย เส้นเฝอที่โฮมเมดทำเอง เอ็นเนื้อที่นุ่มไหลลงคอ รสชาติเหมือนได้ไปกินที่เวียดนามเลยละแก และถ้ากินเฝอแบบเวียดนามไม่ใส่ซอสพริกศรีราชาก็ไม่ใช่เฝอนะจ๊ะ ที่เนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดนะคะ สั่งเฝอแล้วเราก็มาเลือกเนื้อท็อปปิ้งได้เลยค่ะ หรือถ้าธรรมดาไม่สะใจก็ต้องพรีเมียมวากิวออสเตรเลียกันไปเลยสิคะ และช่วงนี้ทางร้านมีโปร สั่ง สองแถม หนึ่ง ด้วยนะ ราคาเบากว่าที่คิด ร้านเฝออร่อยตั้งอยู่ในโครงการ For Your Park บางนา เปิดให้บริการทุกวัน สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะ ใครมาชิมแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย